กระเพราทุเรียน เมนูสุด create แปลกใหม่ เอ้า อร่อยแบบงงๆ อยากรู้ว่าวิธีทำและรสชาติเป็นยังไง รอดูจ้า เพื่อไม่ให้พลาดเมนูดีๆสุด create ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อุ๋มอิ๋ม is Happy ด้วยนะคะ กระเพราทุเรียน สูตรและอัตราส่วนอิ่มสรุปไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ เมนูนี้อิ่มจะใช้แกนทุเรียน ส่วนสีขาวที่ติดกับเนื้อทุเรียนค่ะ มาทำอาหารนะ เราจะเอาแกนทุเรียนออกมาสับหั่นเต๋าอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ทานได้ง่ายๆ แกนทุเรียนรสชาติเขาก็จะมีความมันๆนะคะ กรุบๆแล้วก็หวานนิดๆค่ะ พอหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาโขลกเครื่องสำหรับผัดกระเพรากันค่ะ ใช้กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็พริกสดนะคะ ความเผ็ดปรับตามชอบได้เลยค่ะ และอันนี้ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ผัดกระเพรายังไงให้ถึงเครื่องกระเพรา อิมจะใช้ตัวดอกกระเพราค่ะ เข้าไปตำโขลกเข้ากับเครื่องนี้ด้วยนะคะ จะได้กลิ่นหอมมากๆเลย พอเตรียมเครื่องกระเพราเสร็จเราก็มาผัดกัน ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อน จากนั้นก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้แล้วลงไปเลยค่ะ เราจะผัดเครื่องกะเพรากับน้ำมันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปเลย เราจะผัดหมูสับให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ จากนั้นเราก็ใส่แกนทุเรียนลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าแกนทุเรียนจะสุกนะคะ จริงๆเขาก็ทานได้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้นิ่มนิดหน่อยก็ผัดต่อไปค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับง่ายๆให้กระเพราหอมอร่อยนะคะ ฉีกใบมะกรูดลงไปผัดด้วยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสนะคะ ใช้น้ำปลาหนึ่งช้อน ต่อด้วยน้ำมันหอยอีกสองช้อนนะคะ รสชาติเพื่อนๆชิมเอาตามใจชอบได้เลยนะ อันนี้อิ่มชิมแล้วรู้สึกว่ามีรสหวานจากแกนทุเรียนแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม และก็เพื่อเพิ่มสีสันให้น่าทานนะคะ เราจะเหยาะซีอิ๊วดำเข้าไปอีกนิดหน่อยค่ะ เราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ให้เครื่องปรุงทั้งหมดค่ะ ซึมเข้าไปในตัวเนื้อนะ ต่อมาเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ เราก็จะใส่พริกหั่นเฉียงลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบกระเพราลงไปผัดด้วยเลย ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงในการผัดได้นะคะ เพื่อให้กลิ่นกะเพราค่ะ ออกมาให้มากที่สุดนะ พอใบกระเพราสุกแล้วปิดไฟแล้วก็ตักกินได้แล้วจ้า หลายคนอาจจะสงสัยว่ารสชาติของกระเพราทุเรียนเป็นยังไงนะคะ อุ๋มอิ๋มก็จะบอกให้ว่ามันจะมีความมันๆกรุบๆแล้วก็หวานนิดๆของตัวแกนของทุเรียนนะคะ มันก็ทำมาจากผลไม้เนาะ เราก็เอามาประยุกต์ทำกระเพราลองดู ถามว่าอร่อยไหม อร่อยค่ะ เขาจะมีความอร่อยด้วยความที่เขาถึงเครื่องกระเพรานะคะ เพื่อนๆเอาสูตรเนี่ยไปทำกับกระเพราปกติได้เลย อาจจะไม่ต้องใส่แกนทุเรียนอย่างนี้ก็ได้ ยังไงมันก็เป็นรสชาติกระเพราที่เข้มข้นอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มความพิเศษใส่แกนทุเรียนเข้าไปเพิ่ม texture เวลาเคี้ยวอะค่ะ เขาจะได้แบบมีความมันๆ แล้วก็ความกรุบๆค่ะ ยังไงไปลองทำทานดูนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอุ๋มอิ๋ม is Happy นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้อุ๋มอิ๋มทำเมนูไหน หรือมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับอุ๋มอิ๋ม is Happy ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เมียว ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า